เดี๋ยวตอนนี้ลูกค้าติดตั้งเบรกเสร็จลูกค้าออกไปเทสบเบรกอยู่เดี๋ยวกลับมาเราเข้าไปถามความรู้สึกลูกค้ากันว่าเป็นยังไงนี่มาแล้วครับกับ c ีเบรเอฟโอนี่ลูกค้าติดตั้งเสร็จแล้วผมให้ลูกค้าออกไปทดลองขับด้วยตัวเองทดลองเบรกด้วยตัวเองว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปถามความรู้สึกว่าเบรกดีจริงหรือเปล่าหล่อมากนี่ครับ อบถามลูกค้าเองเลยพี่เป็นไงบ้างครับเบรกเบรกกระชับครับแล้วก็สั้นลงมั่นใจมั่นใจแล้วก็แบบผมว่ามันนุ่มอะ่ะแบบปึ๊บมันอยู่อะ่ะนุ่มแบบอยู่อะ่ะผิดหวังไว้กับการที่จ่ายตังสอง0 0 0 0นอาตีไปองกลมงหมื0 0 0บาทเนี่ยแล้วได้เบรกแบบเนี้ยแล้วได้เบรกแท้พี่ว่ามันมันคุ้มไหมคุ้มรับคุ้มคุ้มมากครับ รู้สึกปลอดภัยไหมครับเวลาขับมีรถเบกมีเบรกที่ดีเนี่ยรถแล้วมีเบรกดีดีเนี่ยพี่ว่ามันเป็นไงรู้สึกมั่นใจปลอดภัยไหมมันมั่นใจกว่าเบรกมั่นใจกว่าเบรกเดิมเยอะอะเยอะ,อะเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้อวยกันนะจริงครับเบรกดีจริงๆครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็คือความรู้สึก จากลูกค้าเดียวๆเลยเราถามตรงๆไม่มีเตียม,ด,ด,มดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีแล้วอีกอย่างติดตั้งไปกับผมเนี่ยมีรับประกัน1ปีเต็มรเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยถ้าหลุดลอกร่อนหรือว่าซีดก่อน1ปีเนี่ยเคมให้ใหม่รับประกันเต็มที่ทางงานติดตั้งแล้วตัวสินค้าด้วยครับเดี๋ยวผมมาดีเทลให้ฟังก่อนว่ารายละเอียดของเจ้าเบรกเนี่ยคันนี้เป็นไงมาครับดูเป็นเบรกเป็นเบรกแท้คัสตอมนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเดิมทีเนี่ยเป็นเบรกติดรถเทสลาโมเดล3มาผลิตโดยเบมโบครับเป็น4ี่พอตใหญ่แล้วก็นำมาคัตตอมเนี่ยติดกับ c ีวิกเอฟดเนี่ยสำหรับล้อขอบ17ขึ้นไปส่วนชุดนี้เป็นล้อขอบ17ขนาดจาน330รย์3ม0มิลสี่พอตใหญ่อย่างที่บอกครับเมื่อกี้อย่างที่เราฟังจากลูกค้าเลยว่าเป็นเบรกที่เบรกดีอะนุ่มเนียนลูกสูบไม่ไวไม่จึกไม่จักผมว่าคุ้มมากกับ ราคาแค่นี้แต่ตอนนี้ราคาโปร4 9 9 9่ะมันหมดไปแล้วครับไปกลับไปราคาปกติ29,900บาทเพื่อนๆได้ใส่เบรกแท้แล้วก็มีรับประกันจากผมด้วยชุดนี้ก็เป็นสีเทาโมโนโลโก้แดงครับแล้วก็จานเป็นลายไทยสาครับกลางสีชาครับสียอดฮิตแหละครับดูโดยรวมเต็มๆก็หล่อด้วยเต็มด้วยคือ มันเป็นสี่พอตใหญ่แล้วรูปร่างหน้าตาเนี่ยบอดี้มันใหญ่มันโค้งครับก่อนก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เราเห็นเป็นพวก F50 F40 หรือว่าบ็อกเตอร์อะไรแบบนี้มันก็จะสั้นๆอ้วนๆใช่ไหมแต่ตัวนี้รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันดูเต็มกับล้อมากดูเลยครับรับกับล้อลงตัวสุดๆแล้วก็ที่สำคัญได้ใส่เบรกแพ้ในราคาเท่านี้ด้วยฝากไว้ด้วยครับถ้าเพื่อนๆสนใจแบบนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจ O.E.M. Racing Shop ครับ29,900บาทนะตอนนี้โปรโมชั่น24,900ืหมดไปแล้วตอนนี้กลับไปที่ราคา29,900บาทสามารถเลือกได้ทุกสีเลยเทาแดงเขียวหรือส้มหรืออะไรอื่นๆต่างๆนานาลายจานเลือกได้ครับฝากไว้ด้วยจบที่เราเบาที่สุดเช่นเคยครับสวัสดีครับ